สวัสดีเจ้าทุกๆ คน ไป กิ๋นอันข้าวก๋างวันเจ้าวันนี้ ผัดมะเขือยาวนะเจ้า ใส่หมูสับ อันนี้เป๋นแก๋งปลาดุกใส่ใบยอนะเจ้า แก๋งเองตี้บ้านนะเจ้า ไป ใผยังบ่ได้กิ๋นข้าวตอนมากิ๋นตวยกั๋นเจ้า กิ๋นข้าวหุงนะเจ้าวันนี้ เนี่ย แก๋งใหม่ๆ ฮ้อนๆ ไป กิ๋นตวยกั๋นเจ้า สวัสดีเจ้าทุกๆ คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือเจ้า วันนี้แก๋งปลาดุกใส่ใบยอเจ้า เก็บใบยอตี้บ้านนี่ ปลาดุกซื้อมาแก๋งเอง ผัดมะเขือยาว ชอบกิ๋น <laughs> ไป กิ๋นตวยกั๋นเจ้า นี่ก็ผัดเอง ใส่หมูสับ สับหมูใส่ หมูชิ้น หมูชิ้นบ่ค่อยจะกิ๋นกั๋นละ <laughs> เพราะว่ามีผู้สูงอายุอยู่บ้าน ไป แก๋งปลาดุกใส่ใบยอ เห็นใบยอตี้บ้านมันงาม ก่ำลังป่งจัดเหมาะ มา แต่ก่อนจะกิ๋นใบยอเฮนะ ไปเซาะซื้อเอากาด บางทีกาดก็บ่มีขายเนาะ ตี้จะมาใส่อันหยังก็ จะเอามาใส่ไอ้ เอานึ่ง หายาก บางทีเปิ้นบ่มาขาย อยู่ตี้บ้านเฮานี่สบาย ใบชะพลูก็มีนะ ใบปูนก <laughs> ทางเหนือเปิ้นฮ้องใบปูนก ช่วงนี้อากาศครึ้มๆ ทั้งวันเลย อากาศทางภาคเหนือกับอีสานนี่เหมือนคล้ายๆ กั๋นเนาะ แต่เห็นกรุงเทพฯ เห็นน้องอยู่กรุงเทพฯ เปิ้นบอกว่าครึ้มๆ เหมือนกั๋นนะ แต่ต๋อนเจ๊าเนี่ยก็เริ่มเย็นละ ต๋อนกลางคืนต๋อนนี้เนี่ยบ่ต้องเปิดแอร์เลย นอนสบายสบาย คนตี้ขี้หนาวซ้ำฮ้ายอะ ต้องเปิดอะ นี่ขนาดเป๋นคนตี้ขี้ฮ้อนนะ <laughs> เปิดพัดลมเหียหน้อย ขี้ฮ้อนตี้ชนิดตี้ว่า เวลาไปไหนนี่ คนอื่นบ่ฮ้อน ตั๋วเองฮ้อน ใผจะมาเร่งๆ ว่า รีบๆ อาบน้ำแต่งตั๋ว ก็จะเร็วๆ อยู่บ่ได้ ฮ้อน ถ้าหน้าหนาวนี่ได้อยู่ หน้าฮ้อนนี่ยังอั้นบ่ได้ ดึงๆ เหงื่อออก ถ้าจะแต่งอันใดต้องเปิดแอร์เย็นๆ ได้ ปลาดุกเอามาล้างไอ้นั่นก็ น้ำเกลือกับแป้งมันน่ะ บ่มีกลิ่นคาวเลย แล้วอีกอย่างเฮาก็เอาน้ำเดือดๆ มาใส่นะ ในหม้อแกงอะ แล้วน้ำตอนเดือดๆ แล้วก็บ่คนต้องไม่ละ เอาไปใส่แล้วก็ปิดฝาไว้ให้ พอจะมันสุกถึงจะคน แต่ก่อนต๋อนเป๋นแม่บ้านใหม่ๆ <laughs> แก๋งหน่อไม้ส้ม แก๋งครั้งก่อนก็คืออาจจะทำถูกวิธีเปิ้นเนาะ อาจจะใส่ต๋อนน้ำเดือดเนาะ พอแก๋งครั้งอีกครั้งนึ่ง มีอยู่ครั้งนึ่งแก๋ง ทำไมกลิ่นป๋ามันเหม็นๆ เนาะ คือถ้าเฮากิ๋นรู้สึกเป๋นอย่างอันนี้ มันจะรู้สึกแบบว่า ทำเงาขยะ บ่อยากหื้อกิ๋นไปนะ ยังภาษาเหนือเปิ้นฮ้องว่า ยึก ตั๋วจะอันเป๋นยึกไว้อย่างนี้ ฉันเดี๋ยวนี้ทำหยังต้องระวัง แต่ก่อนเกยทำไก่ก็เหมือนกั๋นนะ ไก่ต้มไก่นึ่งนี่นะ ทุกทีเฮาไปซื้อ เฮาเป๋นแม่บ้านใหม่เนาะ <coughs> ทีเฮาไปซื้อเปิ้นก็จะเอาออกหมดตรงคอมันนะ ตรงตี้หลอดอาหารมันนะ มันจะมีข้าวมีหยังค้างอยู่ เจ้านั้นไม่กล้าถ้าเอาออกบ่หมด แต่เฮาก็บ่ฮู้ เฮาก็มาล้างแล้ว แต่เฮามันอยู่ในนั้นปู้น เฮาก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ พอไปนึ่งกิ๋น โอ้ย เลยขยาดไปเลย นี่ ต้องดึงออกทั้งหมด ขนาดหลอดลมก็ยังดึงออกได้ ถ้ามันเจออย่างอันนี้มันหมดความอร่อยไปเลย เมื่อขยาดอะ ยายไม่อยากกินอะ อย่างว่าแม่บ้านใหม่แต่ละคนเหมือนกั๋นเนาะ <laughs> ทำกับข้าวอะ แต่บางคนเปิ้นศึกษาแต๊ๆ เปิ้นก็บ่เป๋นอย่างนั้น เดี๋ยวนี้เวลาทำกับข้าว แต่เป๋นเด็กๆ ก็บ่ได้เคยทำกับข้าวนะ แม่เป๋นคนทำตลอดเนาะ พอแต่งงานปุ๊บก็มาหัดทำเองไง มันก็ทำได้อะ แต่ว่าบางอย่างไอ้ตั๋วตี้เคล็ดลับอะหยังของมันเนาะ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยอะ แกง <coughs> นี้ใส่ใบยอ แซ่บ แต่ว่าไปกาดซื้อป๋ามาสองตั๋ว ดุก แม่ก๊าเปิ้นสับมาหื้อเรียบร้อย ซื้อปลานิลมาสองตั๋วเหมือนกั๋นนะ ว่าจะเอามาเผา ชอบกิ๋นเผาไปอย่าง บ่ได้ชอบกิ๋นนึ่งนะ ช่วงนี้ตังบ้านเฮา อันตังเหนือตังอีสานนี่ อันนั้นบอกฝนบ่มีเนาะ ไม่มีตังปุ้นน่ะ ตอนนี้ตังใต้ปุ้นน่ะ ใต้ปุ้นน้ำท่วม ชุมพรน้ำท่วมกั๋นขนาดนัก หลายนาทีแล้วนะเจ้า ขอขอบคุณเพื่อนๆ ปี้ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะเจ้า จะเป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นทุกๆ วันนะเจ้า เฮาจะเป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอดไปนะเจ้าเนาะ ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจ๋ปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋านนะเจ้า ขอบคุณเจ้า